การมอบอำนาจทำอย่างไร การมอบอำนาจคือการที่บุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้มอบอำนาจ มอบให้บุคคลอีกคนหนึ่ง เรียกว่าผู้รับมอบอำนาจ มีอำนาจทำการแทนและการกระทำนั้น มีผลในทางกฎหมาย เสมือนว่าตัวการทำด้วยตนเอง การมอบอำนาจให้ทำกิจการใดที่ กฎหมายกำหนดว่าต้องทำเป็นหนังสือ การมอบอำนาจให้ทำกิจการนั้นก็ต้องทำเป็นหนังสือ เช่น การซื้อขายที่ดิน กฎหมายกำหนดว่าต้องทำเป็นหนังสือ ฉะนั้นการมอบอำนาจให้ขายที่ดินก็ต้องทำเป็นหนังสือด้วย เพื่อความสะดวกควร ใช้แบบพิมพ์ของกรมที่ดิน โดยผู้นั้นจะต้องทำหลักฐานการมอบอำนาจเป็นหนังสือ ให้ผู้ไปทำการแทน และมอบสำเนาบัตรประชาชนพร้อมเซ็นรับรองให้กับผู้รับมอบอำนาจนำไปแสดงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วย เจ้าของที่ดินและผู้ซื้อที่ดินจะต้องระมัดระวัง หรือกระทำการให้รัดกุม รอบคอบ เพราะหากไม่รอบคอบอาจเกิดช่องโหว่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงได้ ขอให้ผู้มอบได้ปฏิบัติตามคำเตือนหลังใบมอบอำนาจโดยเคร่งครัด หนังสือมอบอำนาจควรใช้ตามแบบของกรมที่ดิน ซึ่งมีอยู่ สาม แบบ แบบที่ หนึ่ง หนังสือมอบอำนาจ ทดยี่สิบเอ็ด ใช้ทำนิติกรรมโฉนดที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แบบที่ สอง หนังสือมอบอำนาจ ทอสี่ ใช้ทำนิติกรรมเกี่ยวกับหนังสือรับรองการทำประโยชน์ เช่น นสสาม และสิ่งปลูกสร้าง แบบที่ สาม หนังสือมอบอำนาจ อชยี่สิบเอ็ด ทำนิติกรรมเกี่ยวกับห้องชุด หากจะใช้กระดาษอื่น ควรเขียนข้อความตามแบบพิมพ์ของกรมที่ดิน เพราะจะได้รายการที่ชัดเจนและถูกต้อง ขอแนะนำข้อปฏิบัติดังนี้ให้กรอกเครื่องหมาย หนังสือสำคัญสำหรับที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์อย่างอื่น เช่น ตึกบ้านเรือนโรงให้ชัดเจน ให้ระบุเรื่องและอำนาจจัดการให้ชัดเจนว่ามอบอำนาจให้ทำอะไร เช่น ซื้อขายจำนอง ถ้ามีเงื่อนไขพิเศษเพิ่มเติมก็ให้ระบุไว้ด้วย อย่ากรอกข้อความให้ต่างลายมือและใช้น้ำหมึกต่างสีกัน ถ้าใช้เครื่องพิมพ์ดีดก็ต้องเป็นเครื่องเดียวกัน ถ้ามีการขูดลบ ตกเติมแก้ไขหรือขีดฆ่าให้ระบุว่าขีดฆ่าตกเติมกี่คำ และผู้มอบอำนาจต้องลงลายมือชื่อกำกับไว้ทุกแห่ง อย่าลงลายมือชื่อผู้มอบอำนาจก่อนกรอกข้อความโดยครบถ้วนและถูกต้อง หรืออย่าลงชื่อในกระดาษเปล่า ซึ่งยังมิได้กรอกข้อความเป็นอันขาด ให้มีพยานอย่างน้อยหนึ่งคน ถ้าผู้มอบอำนาจพิมพ์ลายนิ้วมือ ต้องมีพยานสองคน พยานต้องเซ็นชื่อจะพิมพ์ลายนิ้วมือไม่ได้ กรณีที่ผู้มอบมีคู่สมรสและทรัพย์สินที่มอบอำนาจให้มาดำเนินการนั้นเป็นสินสมรส ซึ่งต้องจัดการร่วมกัน หากไม่มีหลักฐานที่คู่สมรสของผู้มอบยินยอมให้ทำนิติกรรมไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ ต้องให้คู่สมรสของผู้มอบลงชื่อเป็นพยานในหนังสือมอบอำนาจด้วย หนังสือมอบอำนาจทำในต่างประเทศ ควรให้สถานทูตหรือสถานกงสุลหรือโนตารีปับลิกรับรองด้วย กรณีผู้มอบอำนาจมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และมีเหตุอันควร สงสัยว่าผู้มอบจะยังคงมีชีวิตอยู่หรือไม่ และมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์หรือไม่ พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจที่จะสอบสวนคู่กรณี หรือเรียกบุคคลซึ่งเกี่ยวข้องมาให้ถ้อยคำ หรือเรียกให้ส่งเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องได้ การเขียนหนังสือมอบอำนาจอย่างไรให้ถูกต้อง วันนี้มิตรเมืองไทยจะพาไปดูการกรอกหนังสือมอบอำนาจทดยี่สิบเอ็ด เพื่อให้การมอบอำนาจถูกต้องครบถ้วนและใช้ได้จริงนะสำนักงานที่ดินค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับที่ตั้งโฉนดที่ดิน โดยดูได้จากในใบโฉนดที่ดิน และในช่องเรื่องให้เขียนข้อความที่แสดงถึงความต้องการของผู้มอบอำนาจ ว่าต้องการให้ผู้รับมอบอำนาจทำเรื่องอะไรแทนตน เช่น ต้องการขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างให้ระบุว่าขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ส่วนที่ สอง ในช่อง เขียนที่ให้ใส่ที่อยู่ของผู้มอบอำนาจ และกรอกวันเดือนปี ที่ผู้มอบอำนาจจะทำหนังสือมอบอำนาจ ส่วนที่ สาม ให้ใส่รายละเอียด ข้อมูลตามบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านของผู้มอบอำนาจ และผู้รับมอบอำนาจให้ครบถ้วน ส่วนที่ สี่ เป็นส่วนที่ต้องระบุให้ชัดเจน เป็นการบอกเจตนาของผู้มอบอำนาจว่าให้ผู้รับมอบอำนาจไปทำอะไรแทนตน หากระบุไม่ชัดเจน อาจก่อให้เกิดความเสียหาย หรือไม่เป็นตามวัตถุประสงค์ของผู้มอบอำนาจได้ เช่นหากต้องการขายที่ดินพร้อมบ้าน ควรระบุที่ดิน รายละเอียดของบ้านว่าเป็นบ้านประเภทอะไร กี่ชั้น บ้านเลขที่เท่าไหร่ ขายให้ใคร ในราคาเท่าไหร่ ส่วนที่ ห้า เป็นการลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือของผู้มอบอำนาจ ควรลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือ เหมือนที่เคยให้ไว้นะสำนักงานที่ดิน ส่วนที่ หก เป็นส่วนของพยาน ต้องมีการลงมือชื่อพยานอย่างน้อยหนึ่งคน หากไม่มั่นใจว่าจะเขียนหนังสือมอบอำนาจได้ถูกต้องและชัดเจนหรือไม่ มิตรเมืองไทยมีทีมงานมืออาชีพคอยตรวจสอบเอกสารอย่างรอบคอบ เพื่อให้คุณมั่นใจว่าเอกสารพร้อมใช้และลดความเสี่ยงจากข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานที่ดินค่ะ